อนนั้น คนทิ้งซะดีมั้งเนี่ย
อ่า
ทำไมถึงบอกอย่างนั้นล่ะคะ
ก็มันบอกไม่ถูกก็งองกังแงง
อ่าโอ้แต่รอบ สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับวันนี้เราอยู่สวนมะยงชิดนะครับช่วง วันนี้วันที่เท่าไหร่นะครับ14 พฤศจิกายนนะครับเรามาดูนะครับดอกต้นนี้นะครับก็คือออกแบบโอ้โห เต็มต้นเลยนะครับเดี๋ยวผม นี่เลยครับเพื่อนๆครับนะครับ
นู่นไปตัดกิ่งโน้นต่ำๆ
โอ้โห
นู่นเอ็มเดินไปกิ่งนู้น
นี่เลยครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นะครับ มาแล้วนะครับเนี่ย อันนี้ที่
หนึ่งของ
อันนี้เราอยู่หมู่1นะครับท่าทรายนะครับ อำเภอเมืองนครนายกนั่นเองนะครับก็อันนี้มาดูสวนมะยงชิดป้าเต็นนะครับได้ใช้ทานฟอร์มไปนะครับป้าเต็นครับใบเป็นไงครับพอใจไหม
ก็พอใจว่าดูแล้วมันแข็งแรงมันเขียว
มันเขียว
มันสดใสขึ้นน่ะ
มันสดใสขึ้น
จะพูดกันแบบง่ายๆอ่ะ
พอใจมาก อ๋อนี่ใบดี
ก็แต่ดูกิ่งเนี้ยเห็นไหมขึ้นแล้วต้นนี้อีกนะธรรมดามันก็
ดู โอ้โหเห็นไหมครับ นี่ป้าเต็นบอกพอใจมากอันนี้ป้าเต็น ใช้อะไรไปบ้างครับ
ใช้ไอ้เขียวกับเหลืองแต่เขียวน้อยหน่อยเหลืองมากหน่อย
ถ้า อ๋อเหลืองมากหน่อยเดี๋ยวรอบต่อไปก็คือเหลืองอย่างเดียวแล้ว
เดี๋ยวเนี่ยรอบถัดไปเนี่ยจะใช้
ทานฟอร์ม ทานฟอร์ม
เหลืองอย่างเดียวแล้วเพราะเห็นมันออกช่อแล้วนี่เนี่ย
เหลืองอย่างเดียว แล้วตัวทานฟอร์มซอยล่ะครับทานฟอร์มซอย
ซอยก็ ลาดตอนที่ให้ปุ๋ยครั้งหลังอ่ะ ให้ปุ๋ยช่วงหมดฝนเนี่ย
ก็ใส่พร้อมกัน ครับ ก็ราดไปด้วย
เนี่ยราดทานแล้วก็ถึงมาหว่านปุ๋ยรดน้ำอะไรกันมาเนี่ย
โอเคครับป้าเต็นบอกว่ามีต้นหนึ่งประทับใจเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆนี่ดูใบครับโอ้โห ใบนี่ใหญ่จะเท่ากับ ใบทุเรียน <laughs> ชะนีแล้วนะครับ ป้าเต็นบอกเมื่อคืนฝนลงดอกร่วงไหม
ก็ดอกเรามันยังไม่บานเนี่ยนะมัน
มันยังไม่บานเท่าไหร่
จะโชคดีตรงที่ของเรามันยังไม่บาน
อ๋อแต่ก็ไม่ร่วงเนาะ
ก็ไม่ร่วงมันยัง
ไม่ร่วงไม่ร่วงนะครับ
ป้าเตนบอกว่าสิ อันนี้ มะม่วงน้ำดอกไม้ปกติ
มะม่วง ได้อานิสงส์
ไม่ออกเยอะขนาดนี้นะปีนี้ออกเยอะมาก
ได้อานิสงส์ไปด้วย
อ่า
สุดยอดมากๆนะครับ ตอนนี้ป้าเต็นแบบภาคภูมิใจมากๆครับเพื่อนๆครับก็คือแบบ โหมันดกมากเขาบอกว่างามที่สุดในแถวบ้านใบแบบเข้มสวยแผ่ใหญ่ นะครับนี่เลยครับ สำหรับมะยงชิดโอเคครับป้าเต็นสรุปว่าเราเริ่มได้ใช้ทานฟอร์มเนาะครั้งแรกพอใจไหมครับ
พอใจมาก
พอใจมากนะครับเดี๋ยวขอตอนออกเป็นผลแล้วขอมาสัมภาษณ์อีกทีหนึ่ง
เนี่ยจะพยายามแหมป้าเต็นก็คนดี
โอเค <laughs> เดี๋ยวต้องขออนุญาตมาสัมภาษณ์อีกรอบหนึ่งนะครับผมสวัสดีครับ
จ้าดีค่ะโชคดี
บ๊ายบา ยท่าทรายค่ะมะยม